ข้าวเหนียวร้อนๆ สบายดี สวัสดียามเช้าจ้าพ่อแม่พี่น้อง กับสบายดี FC ทุกๆ ท่านเด้อ บ่ว่าจะเป็น FC ฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงบ้านพีนคือเก่ายามเช้าๆ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศดีหลายเนาะ เพราะว่าฝนตกรินหลายมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกรินกะโดนแล้วนะ 4-5 มื้อแล้วเนาะ กะสาวหลิงตั้งใจไว้ว่า ถ้าอยู่ดีมีแฮง ฝนบ่ตก แบบบ่เปียกบ่เปื้อน สาวหลิงจะเมือบ้านเนาะ วันที่ 14 ห่อข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าถ้ามันเปียกมันเปื้อนแบบนี้ สาวหลิงก็จะบ่ได้เมือเด้อ เพราะว่าสาวหลิงก็อยากเมือเยี่ยมยามแม่เนาะ อยากเมือนอนนำเพิ่นจักคืนหนึ่ง เมือเล่นนำเพิ่นเนาะ ความหมายของเฮามันก็หลายความหมายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอยู่ปากสาวหลิง สาวหลิงเว้าว่าอยากเมือห่อข้าว อยากเมือเฮ็ดกระโตกข้าวลงวัดเนาะ แต่ว่าในใจสาวหลิงคืออยากเมือหาแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะนำกันทั้งสองเนาะ เพราะว่าตั้งแต่สาวหลิงมาอยู่พี้ สาวหลิงก็บ่เคยเมือเฮ็ดพาข้าว เมือห่อข้าวอยู่บ้านเลยเนาะ แต่ว่าเมือนอนนะ เมือนอนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ควายสาวหลิงหลุด มื้อนั้นควายสาวหลิงกินเนาะ กินบ่อนนี่แหละ กินก็กินบ่ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นคายถิ่มพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันเบื่อติบ่ มันบ่แม่นอาหารซุเพิ่นเนาะ ซุเพิ่นก็พู้นไปกินดอกอัญชันอยู่พู้น มุ่นเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้พบพ้อกันมื้อสองมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวหลิงก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาแกงปลายามเช้า เอาเด็กไปอันยิงเนาะ เพิ่นเฮ็ดปืนไม้ แต่ว่าเพิ่นใส่แหลม เพิ่นไปยิงเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปยิงเอาเนาะ ก็ได้หลายเติบพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ໃສ່ຈົນໃຫ້ມັນເຢັນໆເນາະ ເພາະວ່າຈັ່ງບໍ່ປຽກ ເພາະວ່າແມ່ເຖົ້າເພິ່ນບໍ່ມັກປຽກເນາະ. ບໍ່ເຫັນໜ້າສາວລິງປານໃດ. ເຂົ້າໜຽວຫອມໆ ພີ່ນ້ອງ. ເປັດກໍເຂົ້າມາ ໃສ່ເຂົ້າແລ້ວເຮົາກໍຈະຕົ້ມປາເລີຍເນາະ. ເຊ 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 ເຊ. ຕິດມື ຍັງຮ້ອນຢູ່ເນາະ. ອ່ະ ໄປເຢັນຢູ່ຕິບເລີຍຄ່ະພີ່ນ້ອງ. ຮຽບຮ້ອຍ ສັ່ນກະເທືອນເລີຍເນາະ. ນີ້ເຂົ້າຂອງເຮົາ. ສາວລິງກໍໄດ້ຕົ້ມນ້ຳໄວ້ແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ເກືອ ແປ້ງນົວ ແລ້ວກະປາແດກເນາະ. ເກືອເຮົາມີໃສ່ຫຼາຍແລ້ວ ບາງເທື່ອກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ເລີຍ ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຫົວສີໄຄ ຈັກໜ່ອຍສາວລິງຈະໄປເອົາໃບມະຂາມເນາະ ມາໃສ່ເປັນສົ້ມ. ເຮົາກໍຫຼັງຈາກທີ່ຖ້ານ້ຳເດືອດ ເຮົາກໍຈະໄປຄົວປາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳເຮົາກໍພົດໄດ້ທີ່ແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວລິງກໍໃສ່ໃບມະຂາມນຳແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ຈະເປັນໝາກເຜັດເຮົາ. ນີ້ມັນ ໝາກເຜັດ ສາວລິງກໍໃສ່ຜັກທຽມໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ອັນນີ້ຈະເປັນປາທີ່ສາວລິງລ້າງແລ້ວເນາະ ລ້າງຫຼາຍລອບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານຄາວເນາະ ກໍຍັງຄາວຢູ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລ້າງຫຼາຍລອບ 10 ຜູ້ບໍ່ຈັກ ເຈັດແປດ ແລ້ວສາວລິງກໍມາແຊ່ເກືອອີກເນາະ ແຊ່ເກືອແລ້ວກໍມາລ້າງລຳອີກສອງສາມນ້ຳເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ນ້ຳເຮົາພົດແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຈະໃສ່ປາລົງໄປເລີຍ.
ผุดดงๆ เลยเนาะ เฮาบ่หวังดอกว่าปลามันสิเซาคาว แต่ว่าเฮาก็พยายามใส่เครื่องปรุงเครื่องเทศประมาณนั้น หัวสิไค ใบขี้หูดอีหยังนี่แหละ ให้มันแก้คาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ล้างน้ำหลายๆ เพื่อให้ปลาเฮามันบ่คาวเนาะ แล้วก็หอม สาวหลิงก็ใส่ผักกระเทียมนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็จะมาถ่ายมันผุด แล้วบัดนี้เฮาก็จะไปหาเก็บผักขะแยงแล้วมาผึกใส่นำหลังพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเพิ่มความหอมเนาะ เพื่อบ่อยากให้มันคาว เดี๋ยวสาวหลิงจะไปหาผักขะแยงก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พักไว้เนาะ มาจะหน่อยมันสุก เฮาก็จะมาเบิ่งนำกันทีหลังพ่อแม่พี่น้อง ต้มปลาของเฮาก็สุกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บาดเอาปลาลงนะ ตอนหมากเผ็ดก็บ่เห็นพ่อแม่พี่น้อง จักไปทางใดหมดเนาะ ใส่ทั้งเป็นหน่วย ตำใส่กับบักหลายๆ นะ เดี๋ยวสาวหลิงจะคนให้เบิ่ง คนก็บ่คนแฮงนะ ย้านโตปลาหักเนาะ มันเป็นป่นเนี่ย มันเป็นแจ่ว เขาได้หมากเผ็ด มันอยู่ลุ่มพ่อแม่พี่น้อง หน้าตาแกงปลาของเฮา เป็นต้มส้มเนาะ แกงส้ม ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจะใส่ผักขะแยงบาดสิปรุงเนาะ ปลาเฮาน่าจะสุกแล้วบัดนี้ เพราะว่าโดนเติบแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็จะผึกผักขะแยงลง เพิ่มความหอมนะจ๊ะ อันนี้ก็หอมผักกระเทียมหน่อยเนาะ มาหอมผักขะแยงอีก หอมหัวสิไค หอมนั่นหอมนี่ แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง แกงปลาเฮา แกงปลาส้ม แกงส้มปลาเนาะ มา มาปั้นข้าวเช้านำสาวหลิง ตักต้มปลาเฮาเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ อาเซินนี่เปิดโทรศัพท์ดังเลย เซินเอ้ย มอนลงในเซินเอ้ย ปลาดุก ฝนมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเห็ดกินแล้วก็ฝนมาเนาะ ฝนตกฝนท่วม เด้อกินข้าวแม่พี่น้อง เปียกไปเลยเนาะ น้ำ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  สำหรับคลิปนี้ก็จะจบสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง กับบริกินให้เบิ่งเนาะเพราะว่าผ้าพ้นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปียกมืดเตียงที่นั่งกินกับพ้นผ้าเข่าผ้าเข่าพ่อแม่พี่น้อง เขาก็จำเป็นเนาะจุเพิ่นกับพากันนั่งกินจนแล้วเนาะเพราะว่า เข้าไปทางในก็เฮือนไผ่หัวพ่อแม่พี่น้องเฮือนไผ่ก็หัวเนาะ อยากเข้าไปนั่งกินกับเปียกคือกันเนาะแล้วก็เลยกินเลยแซ่บบ่ได้เข้ามาเฮือนใหญ่เนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบสำนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนผ่าแบบนี้นะก็บ่ฮู้ว่าสิไปไสได้หรือบ่เนาะ เพราะว่ามันเปียกมันเปื้อนรถล่างกับเข้าบ่ฮอดบ่ถึงพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า สาลิงว่าจะ เมื่อรถโดยสารเนาะ ยานเพิ่นเข้าบ่ฮอดแล้วก็คือสิบ่ได้เมื่อดอกถาบตกว่าสิอีกต่อไปนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาพอกันคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้อง